สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube YTY 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อะไรกันอีกครับเนี่ยสื่อฝอยทองสวนดิวเยอเคเลสยังไม่จบ โดยทางอาร์เซนอลนะครับคิดว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลง ในการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าโตเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะฮะ อาร์เซนอลยังคงมีความหวังที่จะสรุปข้อตกลง ในการเซ็นสัญญากับทางวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าตัวเก่งของทางสปอร์ติ้งลิสบอน ได้ทันเวลาสำหรับการเริ่มทัวร์ pre-season แม้จะมีรายงานในโปรตุเกสที่ทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการย้ายทีมดังกล่าวก็ตาม ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับมีการออกมาเปิดเผยว่าไอ้บุญใหญ่และสปอร์ติ้งลิสบอน ได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับโยเคเลสโดยทัพเดอะกันเนอร์ตกลงที่จะจ่ายเงินเบื้องต้นนะครับ 63.5 ล้านยูโร บวกกับ add-on เกี่ยวกับผลงานอีก 10 ล้านยูโร หลังจากที่อาร์เซนอลและโยเคเลสได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ไปแล้ว เหมือนว่าเรื่องราวการย้ายทีมอันเป็นมหากาพย์อันนี้จะจบลงแล้วนะครับ ซึ่งก็รวมถึงการโจมตีและข้อกล่าวหาเรื่องการแบล็กเมล กำลังใกล้ที่จะถึงจุดจบ แต่สื่ออย่างเรคคอร์ดระบุบอกว่า อาจจะมีสถานการณ์สุดช็อกเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นได้ โดยทั้งสองสโมสรยังคงเจรจากันเพื่อหารือถึงรายละเอียดของข้อเสนอจำนวนเงินในส่วนของ add-on อีก 10 ล้านยูโร แต่ก็ยังคงห่างกันอยู่นะครับ สปอร์ติ้งลิสบอนต้องการเงื่อนไขที่จะเกือบการันตีได้ ขณะที่อาร์เซนอลเองก็กำลังพยายามหาเงื่อนไข ที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับ ก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าตัวเต็มจำนวน การเจรจาจึงหยุดชะงักลงไปโดยสิ้นเชิง และก็มีความเสี่ยงที่ดีลนี้อาจจะ ล้มเหลวก็เป็นได้ ข้อตกลงยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ณจุดนี้ แต่คาดกันว่าก็ยังคงมีช่องว่างระหว่างทั้งสองสโมสรอยู่มาก หากการเจรจาล้มเหลวลงนะครับ คาดว่าโยเคเลส น่าจะระบายความไม่พอใจของเขาต่อสาธารณชนก็เป็นได้ เดวิดออสตินแห่ง The Atlantic ตอบโต้รายงานของ Sky Sports News นะครับ โดยยืนยันว่าข้อตกลงเกี่ยวกับ Add-on ยังไม่สามารถบรรลุกันได้ และตั้งข้อสังเกตการว่าการเจรจาก็ยังคงดำเนินการอยู่อย่างตึงเครียด โดยคาดว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงฉบับเต็มได้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โยคาเลสแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่มีความปรารถนาเลยที่จะกลับไปยังสโมสรต้นสังกัด โดยปฏิเสธที่จะรายงานตัวเพื่อเตรียมทีมในช่วงปีสั้น ขณะที่ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเฟเดริโก วารันดัส ก็ยืนกรานนะครับว่าเขายินดีที่จะปรับโยคาเลสและเก็บเขาเอาไว้กับสโมสรต่อไปหากอาร์เซนอลไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องนะครับ มันยังไงกันครับเนี่ยสำหรับโยคาเลสกับอาร์เซนอลและประธานสโมสร จุดจบมันจะไปจบตรงไหนและจะจบเมื่อไหร่ก็ต้องเอาใจช่วยจริงๆ แล้วก็ต้องติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะยังคงต้องรอจนโยคาเลสชูเสื้ออันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการจบดีลมหากาพย์อย่างแท้ทรู ข่าวต่อไปนะครับอาร์เซนอลมีแนวคิดที่จะสลับตัวผู้เล่นกับทางไบเยิร์นมิวนิกนะครับนั่นเป็นเลโนทอสซากับคิงส์ลีย์โกมอนปีกตัวเก่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ปืนใหญ่พร้อมที่จะพัฒนาเกมริมเส้นมากขึ้น หลังจากตกลงเซ็นสัญญา 5 ปีกับทางมาโดยเก้ปีกของเชลซี คงจะเป็นตัวสำรองของทางบูเกโยซาก้าในตำแหน่งปีกขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขา นอกจากนี้เอเบรชีเอเซ่แนวรุกของคริสตัลพาเลซก็ยังคงเป็นเป้าหมายในตำแหน่งปีกซ้าย เพื่อสร้างการแข่งขันกับมาเตลี่เลนดอร์ซาก็มีบทบาทสำคัญในทีมอาร์เซนอลไม่แพ้กันนะครับเพราะเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานล่าสุดนะครับทอสซากำลังเจรจาที่จะย้ายร่วมทีมเฟเนร์บาเช่ในลีกตุรกี แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีสื่ออย่างเดอะการ์เดียนรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกก็มีความกระตือร้นที่จะทำเช่นนั้นเหมือนกัน เขาอาจจะปฏิเสธการย้ายไปร่วมทัพเฟเนร์บาเช่และเลือกที่จะย้ายไปอยู่ทางบาเยิร์นมิวนิก หากทอสซาย้ายไปร่วมบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะส่งผลให้ทีมของอาร์เซนอลมีตำแหน่งว่าง และพวกเขา ก็น่าจะต้องการปีกที่สามารถเล่นบทบาทเชิงลึกได้หลากหลายเช่นเดียวกับนักเตะชาวเบลเยียมคนนี้ มูลค่าทางการตลาดของทอสซาในวัย 30 ปี คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเสนอขอแลกเปลี่ยนตัวกับคิงส์ลีย์โกมัน ซึ่งพวกเขาเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันมา สักพักหนึ่งเหมือนกันนะ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ก็มองในวัย 29 ปีอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ปี 2017 และในช่วงเวลานั้น ผลงานของเขาก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เขาลงเล่นเกือบ 340 นัดให้กับบาเยิร์นยิงได้ถึง 72 ประตูแอสซิสต์อีก 71 ครั้ง โดยปีกทีมชาติฝรั่งเศสผู้นี้มีส่วนสำคัญ ในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาถึง 9 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยและถ้วยในประเทศ 3 สมัยที่สนามอาเลียนอารีนา อาร์เซนอลก็ควรที่จะลองแลกตัวกับทอสซากับโกมอง ซึ่งก็เล่นปีกได้ทั้งสองข้างเหมือนกัน แล้วก็มีความเร็วอันทรงพลังนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมปืนใหญ่มีไม่มากนักในทีม ประสบการณ์และความสามารถของเขาอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ ทอสซา ด้วยมูลค่าทางการตลาดที่ 26 ล้านปอนด์ มูลค่าของเขาก็จึงไม่ค่อยต่างกันมากนักนะ แต่เมื่อมองดูความเป็นจริงแล้วปืนใหญ่ น่าจะได้แนวรุกที่ดีกว่าทอสซาเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับตัวแลกเปลี่ยนตัวกัน สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ